ข้าพเจ้าขอแสดงมุทิตาจิตรับการอนุโมทนาจากท่านทั้งหลาย ที่ได้มาบำเพ็ญกุศลครั้งนี้ ด้วยความปีติปราโมทย์และอิ่มใจ ความดีเช่นนี้เป็นสิ่งที่ท่านทั้งหลายควรทำ จึงขอปราศัยให้โอวาทเป็นธรรมานุปฏิบัติสืบต่อไป ขอท่านทั้งหลาย จงตั้งอยู่ในวัตถุสี่ประการ จะได้เป็นอาหารรสซึมซาบอาบถึงใจ หนึ่ง จาคะ ให้เสียสละบริจาคของของตนแก่บุคคลอื่นให้มีความสุขโดยศีลธรรม กำลังทรัพย์หรือกำลังใจช่วยกันไปจนสุดความสามารถให้สละสิ่งที่เป็นเวรเกี่ยวข้องกัน ไม่ให้ถือจองเวรกันและกันให้อภัยโทษแก่กันคนชนิดนี้เรียกว่าไม่มีเวรไม่มีภัย ทางพระท่านเรียกว่าให้อภัยกัน สอง การช่วยเหลือ ได้แก่การช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากในสมัยที่ควรและในบุคคลที่ควรเช่นสมัยเกิดไฟไหม้น้ำท่วม หรือบุคคล ที่รับความทุกข์เดือดร้อนเช่น ช่วยคนแก่คนเจ็บในคราวที่ป่วย โดยทางทรัพย์หรือปัญญา และเมตตาในทางจิต แม้เราจะได้ผลตอบแทนจากเขาก็ตาม หรือไม่ได้ก็ตามให้ช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจนั้นคือบุญ สาม การบำรุง ได้แก่การเสียสละทรัพย์กำลังความคิดและความมีจิตเมตตาอารีโดยทางที่ถูกต้องตามศีลธรรมคือ เป็นหูเป็นตาบำรุงกุลบุตรธิดาของตนให้เป็นคนดี บำรุงให้มีวิชามีฐานะดีป้องกัน รักษาความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในสกุล สิ่งใดไม่ดีไม่งามคอยกำจัดสิ่งใดที่ดีที่งามพอจะเกิดขึ้นได้ เพื่อความเจริญจงบำรุงสิ่งนั้นให้เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป สี่ ฐานบูชาให้บูชาแก่บุคคลที่ควรบูชาให้บูชาเคารพแก่สถานที่ที่ควรบูชา ข้อนี้เป็นนาบุญของพวกเราทั้งหลายอย่างสำคัญ เพราะเป็นของสูงในทางพระศาสนา ถ้าใครบูชาแล้วด้วยดีย่อมเป็นเครื่องดึงดูดกล่อมเกลานิสัยของผู้นั้นให้สูงขึ้นเป็นลำดับ ความดีของเราท่านทั้งหลายฉันใด เมื่อได้ทำไปแล้วในการบุญการกุศล ย่อมให้ผล ทำบุคคลนั้นให้เป็นคนสูงด้วยคุณธรรมฉันนั้น จะได้เกิดเป็นเครื่องปกคลุมครอบงำพลโลกให้ร่มเย็น บุคคลที่ควรบูชาในที่นี้คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และบุคคลที่ทำคุณไว้แล้วแก่เราในการก่อน เราควรปฏิบัติบูชาคุณของท่านเหล่านั้นด้วยอามิสคือข้าวของที่ควรให้ และควรปฏิบัติตนเพื่อบูชาท่านเหล่านั้นโดยความประพฤติรักษาเกียรติของท่านชื่อเสียงของท่าน เชื่อฟังคำสั่งของท่านอันนี้ชื่อว่าธรรมบูชาเป็นนาบุญอันเลิศยิ่งกว่าบุญธรรมดา ฉะนั้น ท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันในงานคราวนี้จึงขออวยชัยให้พรด้วยความปลื้มใจ ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองเที่ยงธรรมในหน้าที่จงเป็นผู้สมบูรณ์พูนสุขทุกประการเทอญ ขอสรรพสิ่งอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีอยู่ในโลกนี้และด้วยอำนาจอานุภาพพระรัตนตรัยจงมาคุ้มครองอภิบาลรักษาท่านทั้งหลายได้รับความปลอดภัยแคล้วคลาดปราศจากทุกข์ชั่วนิรันดร